สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานีคลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับ วันนี้ครับมาติดตามภารกิจของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะเดินทางตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยพลตรีอภิรัชต์ อมนัสผู้บัญชาการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การต้อนรับพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะในการเดินทางตรวจเยี่ยมและรับฟังบรรยายสรุปผลของการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้แก่ประชาชนกำลังพลครอบครัวต้องมาก่อนการปกป้องและเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนอีกทั้งได้ร่วมรับประทานอาหารพบปะกำลังพลสอบถามความเป็นอยู่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลครับ ทางนี้ได้ตรวจเยี่ยมกองสนับสนุนและขยายพันธุ์สัตว์สำนักงานทหารพัฒนาโดยได้เยี่ยมชมโคพ่อพันธุ์ทาจิมะและวากิวและการสาธิตการผลิตน้ำเชื้อณกองบังคับการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและกองสนับสนุนและขยายพันธุ์สัตว์สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา และนี่คือภารกิจนะครับของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดในการเดินทางตรวจเยี่ยมผลของการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในพื้นที่ของอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ